ปัจจุบันนี้แฟนเปลี่ยนไปเลยค่ะนะครับไม่ค่อยใส่ใจเราเหมือนเดิมและเลยความรู้สึกของเราอันเนี้ยแฟนเห็นคุณเป็นของตายครับเวลาที่คนคนหนึ่งไม่ค่อยโทรหาเหมือนเดิมชินชาถามคำตอบคำกินข้าวยังกินแล้วนอนยังนอนแล้วทำอะไรเนี่ยและเขาก็ตอบแบบสั้นๆไม่ได้มีการ action อะไรที่ หวานเหมือนเดิม สาเหตุเพราะหนึ่งเขาเห็นคุณเป็นของตายสองเพราะเขาไม่กลัวที่จะเสียคุณไปสามเพราะคุณกลัวที่จะเสียเขาไปและสี่เพราะคุณกลัวว่าเขาจะไม่รักคุณพอคนคนหนึ่งมัน sense ได้ว่าคนคนนี้แคร์เราคนคนนี้กลัวเราไม่รักคนคนนี้ยอมถวายชีวิตเพื่อเรา เขาจะมีปฏิสัมพันธ์กับเราแบบแย่ๆทันทีเพราะเขา ไม่เคยต้องวิ่งไล่ล่าคุณเลยมีแต่คุณน่ะวิ่งไล่ล่าเขาไม่เคยต้องลงทุนอะไรกับคุณเลยแต่คุณน่ะลงทุนกับเขา เขาไม่เคยต้องแคร์อะไรคุณเลยมีแต่คุณน่ะแคร์เขาครับมันเลยทำให้คนเนี่ยไม่รู้สึกว่าต้องทนุถนอมคุณเอาไว้ในความสัมพันธ์คราวนี้ถ้าคุณต้องการแก้ปัญหาเรื่องนี้หนึ่งห้ามมีอะไรบนเตียงกับเขาเด็ดขาด ถ้าวันนี้เห็นว่าเขาเริ่มไม่ค่อยสนใจนั่นคือสิ่งที่คุณต้องหยุด คุณจะต้องเข้าสู่ process ของการเริ่มทำตัวเองให้มันมีค่ามากขึ้นไม่ใช่ทำตัวเองให้มันดูไร้ค่าแย่ลงแย่ลงจนอีกฝ่ายมองว่าคุณเป็นของตายเพราะเดี๋ยวมันก็จะเข้า stage ของการที่อีกฝ่ายมีมือที่สาม สองอย่าทักไปก่อน คุณต้องงดเลยเรื่องนี้ในเรื่องของการทักไปก่อนเพราะเขาไม่ค่อยสนใจคุณแล้วคุณไม่ควรทักไปก่อนเพราะมันจะยิ่งทำให้เป็นของตายมันทุกครั้งที่คุณทักไปมันจะมองว่าเป็นการ confirm ว่าเออ มันก็เป็นของตายจริงๆมันก็ทักมาอีกแล้วมันก็โทรมาอีกแล้วนะครับมันก็ถามอีกแล้ว มันก็จู้จี้อีกแล้วมันก็จุกจิกอีกแล้ว มันตามจี้ตามจิกแล้ว อีกฝ่ายพอ confirm ยืนยันกับตัวเองในใจบ่อยๆเขาจะรู้สึกว่ามันต้องมีคนที่ดีกว่านี้ในชีวิต จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการที่เขาเริ่มหาคนใหม่ครับสาม อย่าไปถามว่าเขาเป็นอะไรคุณเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยนะมีอะไรก็บอกกันสิมีอะไรก็คุยกันเราเป็นคู่รักกันนี่มีอะไรคุณก็คุยกับฉันตรงๆมีอะไรก็บอกฉันตรงๆคือพยายามถามว่าเขาเป็นอะไร คุณจะไม่ได้ความจริงหรอกครับเพราะความจริงของอีกฝ่ายถ้าเขาพูดแล้วเขาจะดูไม่ดีถ้าเขาพูดแล้วเนี่ยเออหมดรักคุณไปแล้วเอออยากเลิกกับคุณเอออยากมีคนใหม่เอออยากมีมือที่สามเขาจะดูไม่ดีเขาก็จะบอกว่าเปล่า ไม่มีอะไรแค่รู้สึกเบื่อเบื่อนิดหน่อย ไม่นิดหรอกครับถ้าคนเริ่มมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปมันไม่นิดเลยครับแต่มันเป็นสัญญาณว่าเขากำลังต้องการที่จะเลิกกับคุณอย่าไปพยายามถามครับและข้อต่อมาครับถ้าคุณต้องการเปลี่ยนคนที่ไม่ใส่ใจให้กลับมาใส่ใจคุณจะต้อง กลับมาที่ตัวเองเป็นหลัก เมื่อไหร่ก็ตามแต่ คือคนเวลาเขาไม่ค่อยสนใจคุณเนี่ย เพราะมันเห็นว่าคุณไม่ค่อยสนใจตัวเอง มันเห็นว่าคุณไม่ค่อยมาร์กหน้าแล้ว ไม่ค่อยทา day cream night cream ไม่ค่อยแต่งเนื้อ ไม่ค่อยแต่งตัว คุณเป็นคนเบิร์ดเบิร์ดอะไรก็ได้นะครับ ฉันเป็นคนง่ายๆ กินง่าย อยู่ง่ายนะครับ ไม่ค่อยเรื่องมาก ไม่ค่อยโฟกัส พัฒนาตัวเอง แต่คุณเห็นว่า เออ ฉันรักเขานี่ ฉันเลยต้องใช้ชีวิตอยู่กับเขา บางคนลงทุนลงแรงให้กับเขาอย่างเดียว แต่ไม่เคยลงทุนให้กับตัวเองเลย พออีกฝ่ายมันจับสัญญาณเห็นว่าคุณไม่ค่อยรักตัวเอง คุณไม่ค่อยแคร์ตัวเอง ไม่ค่อยสนใจตัวเอง คุณสนใจแต่เขา เขาเลยได้ใจหรือเขาเลยย่ามใจ เลยไม่มีความรู้สึกว่าต้องแคร์ความรู้สึกของคุณ เพราะคุณประคบประหงมเขาอยู่ตลอดเวลา เขาไม่เคยต้องมีความรู้สึกว่าเขากลัวที่จะเสียคุณไป ไม่เคยมีความรู้สึกว่าจะมีใครมาแย่งคุณไปเลย เพราะคุณทำตัวเป็นของตายในสต็อกตลอดเวลา